พิธากาพิถัง ใครอยากเห็นพิธาเป็นนายก เราทุกคนทับแค้นใจรอบนี้ระบายความแค้นด้วยกันกาพิถังให้ได้เป็นนายกอบจของเราชาวระยองได้บริหาร
วันนี้มามาหาเสียง มาบอกไอ้ ว่าหนึ่งกุมภามี เลือกตั้งอบจ งบประมาณปีหนึ่งมันสามพันกว่าล้านมันเยอะ
ระยองให้เป็นต้นแบบว่าถ้าพรรคประชาชนได้
ก็เลยอยากจะส่งคนลองมาลองดู คนนี้ที่เป็นผู้สมัคร
บริหารประเทศ เรา
คนนี้ผู้สมัครชื่อทรงธรรม
มีความสามารถในการบริหารงบประมาณให้เป็นประโยชน์กับประชาชนอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นอดีตข้าราชการกระทรวงทรัพยากรและก็สิ่งแวดล้อม อยากมาแก้ปัญหาเรื่องฝุ่นเรื่องไฟโรงงานเรื่องเกี่ยวกับพวกน้ำท่วมอะไรพวกเนี้ยครับ ก็เลยต้องนโยบายด้วยครับครับ
เจ็ดชั่วโคตร
ถนนถนน
ทางเจ็ดชั่วโคตร
อ๋อโอเคครับครับ เนี่ยแหละมันก็เลยเป็นปัญหาเรื่องเรื่องเดินทางเรื่องคมนาคมเรื่องฝุ่นอะไรอย่างนี้เนาะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวมีผู้รับเหมาใหม่แล้วครับ
รอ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 อ่าอ่า
มีผู้รับเหมาใหม่แล้วครับ
แต่เดี๋ยวต้องกลับไปดูแลแล้วเอาให้มันเสร็จสักทีหนึ่ง
เม มีนามีนาผู้รับเหมาก็มาเริ่มทำ
อันนี้ถนนอบจหรือถนนทางหลวงไม่รู้
ถนนทางหลวงถนน
อ่ารยทชครับ ของทชครับพี่ทิมทชทช
เดี๋ยวให้สส สทชอันนี้ก็ต้องให้สสจัดการ
ตอนนี้ยกเลิกสัญญาของผู้รับเหมาเดิมแล้ว แล้วก็ภายใน
อ่า
18 เดือนถนนเส้นนี้จะสร้างเสร็จหลังครับผู้รับเหมาใหม่ได้
เจ็ดชั่วโคตรแล้ว เจ็ดชั่วโคตร
ใช่ครับ แต่ว่าตอนนี้คือซ่อมจนฝุ่นหมดแล้วเห็นไหมอันนี้คือกลับมาอยู่ผมตั้งกระทู้ถามเขาซ่อมปรับปูแล้ว
อ่ะพี่ทิชชู่พี่นี่ไงเขายื่นให้พี่แล้วพี่ไม่รับอ่ะ
เดี๋ยวจะพยายามตามให้จนกว่าจะเสร็จครับ
คนคนนี้คนนี้สสอยู่ในสภาคนคนนี้อบจนี่
ครับ เดี๋ยวจะตามให้จนเสร็จครับทุกคน
เดี๋ยวประสานงานกันจัดการให้ โอเค เดี๋ยวจัดการให้เอาเสร็จเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวพาผมมาเจอคุณลุงนี่อีกรอบหนึ่ง
ได้ครับ ได้ครับโอเคครับ จะทำอย่างเต็มที่ครับ
ขอบคุณนะครับลุงครับสวัสดีครับเรื่องนี้ครับ
ระวังกระมัง ทางนี้นะครับ พี่ทีมทางนี้นะพี่